สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสอนทำโซเออเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะวิปปิงครีมปลอมกันนะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันก่อนนะอันนี้ค่ะคือตัวอย่างนะที่เราทำนะ ก็คือทำตอนแรกๆนะคะมันคือเป็นน้ำแบบเหลวเป๋วเลยนะ คือยิ่งใส่แป้งเยอะมันก็คือยิ่งเหลวอะไม่รู้อะไรนะ ไม่รู้เพราะอะไรนะคะก็ ก็ครั้งนี้นะคะเราจะมาลองทำอีกครั้งหนึ่งนะลองดูว่ามันจะได้เป็นแบบนี้หรือว่าจะได้แบบโอเคกว่านี้นะคะ มาเริ่มดูอุปกรณ์กันเลย อุปกรณ์นะคะก็จะต้องมีสีค่ะจะใช้สีผสมอาหารสีน้ำสีโปสเตอร์หรือว่าสีฝุ่นก็ได้ค่ะ เป็นเอ่อช้อนคนต่างๆนะคะ เป็นตะเกียบเป็นไม้จิ้มฟันเป็นอะไรนะคะแล้วก็ต้องมีไม้ปลายแหลมอันหนึ่งนะคะเอาไว้เจาะค่ะเวลาจะบีบ ก็มีภาชนะที่เอาไว้ผสมสีค่ะแล้วก็มี เอ่อภาชนะที่เอาไว้ผสมแป้งกาวอะไรพวกนี้ให้เข้ากันค่ะ แล้วก็มีถุงรองบีบอันนึงค่ะแล้วก็มีเอ่อถุง ถุงบีบอันนึงค่ะแล้วก็เป็นแป้งค่ะแป้งแป้งอะไรก็ได้นะคะน้ำเปล่าค่ะกาว ที โอ เอ ค่ะ นะแล้วก็กาวน้ำใส เรามาเริ่มดูวิธีการทำกันเลยค่ะ มีกรรไกรนะถ้าใครไม่มีไม้ปลายแหลมนะใครไม่มีนะคะใช้เป็นกรรไกรตัดเอาก็ได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อน เราจะมาเริ่มทำตัวแป้งกันก่อนเลยนะคะ เออค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นใส่แป้งค่ะลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะ ใช้ไปครึ่งช้อนโต๊ะ ก็แล้วกันนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะเท่านั้นนะ ค่ะแล้วก็ใส่ สีค่ะสีภาชนะผสมสี ของเราเราจะใช้เป็นสีเขียวเอ้ยสีเหลืองนะคะวันนี้ ใส่ไปสีเหลืองเดิมเลย สีเหลืองเนี่ยคะใครจะใช้สีอ่อนๆเนี่ยแนะนำว่าให้ใส่สีเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปผสมกับอะไรต่ออะไรนะคะ นำช้อนเล็กๆมาตักน้ำไปประมาณ หนึ่งสองประมาณนี้ค่ะ ตักไปนิดเดียวพอ คนให้เข้ากัน คนให้สี ก็คือสีตัวเนี้ยที่เราต้องเอามาละลายน้ำก็เพราะว่า ถ้าเราไม่เอามาละลายเนี่ยมันจะเป็นก้อนนะคะมันจะเป็นก้อนมันจะไม่ละลายเนี่ยเห็นไหมขนาดผสมน้ำแล้วเนี่ยมันยังเป็นแบบมีก้อนๆเม็ดๆอยู่นะ นะคะ เมื่อมันเข้ากันแล้วค่ะ เทไปเลยค่ะเทไป สีเข้มยิ่งสวยนะ บอกให้ ถ้ามันยังไม่ ถ้าสีมันยังมีแบบก้อนๆติดๆ ก็ใส่น้ำให้เพิ่มได้ค่ะ เทลงไปเลย สนุก จากนั้นค่ะก็คนสีกับน้ำให้เข้ากันนิดหน่อย ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตักน้ำไปค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะ เหมือนเดิมค่ะ ครึ่ง ประมาณสองช้อนโต๊ะ ครึ่งช้อนโต๊ะอะไรประมาณนี้ อย่าให้มันเหลวมากเลย อย่าให้มันเหลวมากนะคะ อืม ถ้ามันเหลวมากก็ใส่แป้งเพิ่มนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ใส่แล้ว คลิปหน้านะคะ เราจะมาสอนทำสไลม์เป่าลูกโป่งกัน นี่ค่ะให้มันข้นๆแบบประมาณนี้ นะคะ ก็คือโอเคแล้ว นะคะ แล้วก็ใส่กาวน้ำใสลงไปค่ะนิดเดียว นิดแบบนิดมากๆเลยนะ ไม่ต้อง เยอะมากก็ได้ค่ะ ก็คนกาวน้ำใสให้เข้ากันนะคะ นี่นะเห็นไหมมันจะดูเหลวไปนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ใส่กาว ที โอ เอ ของเราลงไปเลย เอ้ย เดี๋ยว ยากนะ ใส่กาว ใส่ไป นิดเดียว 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 ใส่เยอะ อย่า อย่า เธอ ใช้กาวยังไง ใส่ลงไปเยอะกว่ากาวน้ำใสนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ ที่จริงมันต้องใส่ โอเค ปริมาณคล้ายๆเท่ากัน ค่ะ ถ้ามันยังเหลวอยู่นะ ก็คนแป้งกับกาวให้เข้ากันค่ะ ถ้ามันเหลวแบบนี้นะคะ ไม่ต้องใส่กาวเพิ่มนะ หรือว่าจะใส่กาวเพิ่มก็ได้นะ แต่ว่า เราแนะนำว่าไม่ต้องใส่กาวเพิ่มก็ได้นะคะ ใส่แป้งเพิ่มจะดีกว่านะคะ ใส่แป้งลงไป กี่ช้อนดี แป้งจะหมดแล้วเนี่ย โอ๊ย ใส่ลงไปค่ะประมาณนี้ อ่า แล้วก็คน <coughs> ให้มันหนืดหนืดเลยนะ แบบอย่าให้มันเหลวเกินไปนะคะ ถ้ามันเหลวเนี่ยจะเวลาบีบอะจะบีบไม่ค่อยสวย นี่เป็นเทคนิค นิดหน่อยค่ะ ใส่กาวน้ำใสเยอะเนี่ยมันจะทำให้เหลวไปนะคะ กาวน้ำใสมันจะ เหลวเหมือนกับเป็นน้ำเลย ค่ะ ก็ให้ได้ ข้นๆประมาณนี้ค่ะ ก็ ใส่แป้งนิดนึงก็ได้ค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะมาก ผสมให้เข้ากันค่ะ ถ้าใช้แป้งแคร์อะไรแบบนี้ เราก็ไม่รู้นะคะว่ามันผสมกับน้ำอะไรประมาณนี้ได้ ได้เข้ากันได้ง่ายไหมนะคะ คือเรามีเทคนิคนะคะ ถ้าแป้งผสมกับน้ำไม่เข้ากันเนี่ย ให้ใส่สบู่ น้ำยาล้างจานอะไรแบบนี้นะคะ ไปประมาณหยดสองหยดประมาณนั้นนะคะ ก็คนค่ะ มันก็จะเข้ากันดีแล้วนะคะ นี่ค่ะ พอมันหนืดประมาณนี้แล้วนะ ให้มันหนืดประมาณนี้ค่ะ พอดี เราก็จะใส่ถุงบีบของเราเลย เป็นถุง Amazing เออ เราลืมไปนะคะ ต้องพับก่อน พับ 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 นี่นะคะ ไม่ต้องใช้หัวบีบก็ได้ค่ะ ถ้าใครมีนะคะ ให้ใช้กรรไกรตัดนะคะ ใครไม่มีก็ เจาะไปเลย พับก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเจาะ ใครอยากได้รูใหญ่รูเล็กก็แล้วแต่เลย เราเอารูใหญ่นิดนึงนะ แล้วก็ตัก ตัวน้ำยา เอ๊ะตักตัววิปครีม เห็นไหมมันจะเห็นเหมือนกับเป็นน้ำอยู่เลยนะ นี่ แต่ที่จริงเขาไม่ได้เป็นน้ำเลยนะคะ เขาเกร็ง ใส่ลงไปค่ะ นิดหน่อย ทีละนิด ทีละนิดค่ะ ก็ใส่ลงไป นิดทีละนิด ไม่ต้องใส่เยอะมากก็ได้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดกัน จะให้น้องช่วยเดี๋ยวมันช่วยไม่รู้เรื่องนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยดีกว่านะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากได้สีเหลืองหมดเนี่ย ใครอยากได้สีทีละนิดอ่ะก็คือ หาชามมาผสมสีใบหนึ่งใบหนึ่งต่อกันไปค่ะ ผสมสีทีละนิดค่ะ สีละหนึ่งช้อนอะไรประมาณนี้ เราต้องรีบถ่ายนะ เพราะว่าแบตกำลังจะหมด เหลือห้าเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ หมดทันไหมไม่รู้นะคะ ถ้าไม่ทันก็ต้องคือต้องถ่ายใหม่ เอานะ เอาไม่เกลี้ยงมากนะ กลัวแบตหมด ไม่ใช่อะไรหรอก เดี๋ยวแบตหมดคลิปนี้จะไม่ได้ลงนะ ถ่ายรอบที่สองแล้วนะเนี่ย พอดีเมื่อกี้ก็ที่ลองทำเมื่อกี้ก็คือถ่ายอยู่เหมือนกัน ค่ะ แต่ว่ามันก็นะ ก็ไม่รอด ก็คือลูดๆไปค่ะ ใครมีไม้บรรทัดมีอะไรลูดไปเลย ไม่ต้องกลัวนะคะ ก็มัดแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ใครจะมัดยางก็ได้นะ ก็เทสเทสดูตรงเนี้ย ก็คือถ้าผ่า ค่ะ แล้วก็มาลองบีบกัน I love you ดีกว่า นี่นะคะ ก็ดูค่ะว่า เดี๋ยวนะ ใครจะใส่กากเพชรอะไรด้วยก็ได้นะ เห็นไหม I เดี๋ยวให้ดูนะคะตอนเขียนเสร็จแล้ว Y เล็ก E เดี๋ยวขอบี ก็เป็นตัว U ไปเลย Y ตัว U ไม่สวยเลย บีบไม่ค่อยเก่งเหมือนกันเท่าไหร่นะ ก็จัดๆหน่อยนะ ที่เละๆเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูนะว่า ค่ะหลังจากเขียนเสร็จแล้วนะ ลักษณะตอนแรกนะคะมัน ทำให้มัน แข็งเลยก็ได้ค่ะ นี่นะคะ I love you บาย ฝากกดไลค์ฝากติดตามแล้วก็ <coughs> กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย